ว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตา จึงร้องไห้ อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกแรงแรง พี่ยังมองยืนคอย น้องจนพี่ปวดหัวใจ ฝนตกแรงแรง พี่รัก มองไม่ ที่ต้องตากฝนก็น่าใจ
บรรยาย
น้องจากพี่ไปเมื่อเดือน
ท่าเรือ วัดเสาธงใหม่
หกเ
เพิ่งทำใหม่เมื่อไม่นานมานี้ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นชาวบ้านก็ได้อาศัยข้ามไปทำบุญ จาก ฝั่งหมู่บ้านมาวัด เมื่อก่อนมันจะมีเรือ สาวเชือก แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วอะ วันนี้เป็นวันทำบุญสารทไทย
วันสุดท้ายปีนี้จะปกติจะทำบุญ3วันเมื่อวานจะเป็นวันทำบุญใหญ่เป็นวันพระ วัดนี้มีชื่อว่า วัดใหม่ไชยวิชิต ปัจจุบันเรียกกันว่าวัดเสาธงใหม่หรือวัดใหม่ไชยวิชิตเนี่ยน่าจะมีความเป็นมาอยู่ว่าไชยวิชิต นะเป็นชื่อตำแหน่งของเจ้าเมืองอยุธยาในสมัยก่อน ซึ่งตอนนี้ก็ยัง มีทายาทของไชยวิชิตที่ยังเหลืออยู่โดยเฉพาะแถวป้อมเพชร วัดเสาธงใหม่นี้หรือวัดใหม่ไชยวิชิตจะตั้งอยู่ฝั่ง ตะวันตกของลำน้ำลพบุรี ลำน้ำลพบุรีจะไหลมาจากแม่น้ำลพบุรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของลำน้ำลพบุรี ที่อาจจะมารวมมา ลำน้ำลพบุรีน่าจะเป็นลำน้ำที่มีต้นทางมาจากลพบุรีและก็เกี่ยวข้องกับ การเป็นสาขาหนึ่งของเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกับแม่น้ำน้อยซึ่งเป็นสาขาหนึ่ง ของแม่น้ำเจ้าพระยา
ได้มาพบน้องก็วาสนาแล้ว
วัดนี้จะสร้าง
ของพี่ไม่ส่งพี่เอง
มา100 กว่าปีแล้ว
ที่บอกรักก็เพราะพี่รัก
ลำน้ำลพบุรีจะมี
ใจไม่
วัดที่สร้างในช่วงปี 2310 คือสร้างในปีกรุงแตกอยู่หลายวัด
อย่าให้พี่มอง
เพราะว่า
อยากมีแฟนเป็น
ในช่วงประมาณปี 2310 จะมีผู้คนที่อพยพมาจากตัวพระนคร เพื่อหนีภัยสงคราม และไปยังลพบุรี และก็ตั้งบ้านเรือนอยู่เรียงราย แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีชุมชนเก่า ตามลำน้ำลพบุรีอยู่ด้วย ลำน้ำลพบุรีน่าจะเกี่ยวข้องกับเส้นทาง อารยธรรมละโวหรืออารยธรรมลพบุรี ซึ่งเป็นอารยธรรมที่เชื่อมต่อกับอารยธรรมของเขมร หรืออารยธรรมขอม
เจ็บใจนักนะ นอนยิ้มนอนแห่ เห็นหน้าพี่แล้วเจ้า
แต่พื้นที่ตรงนี้
ตุ๊กแก เพราะวาสนาของ
เคยเป็น ส่วนหนึ่งของอ่าวไทย เชื่อกันว่าฝั่งทะเล ชายฝั่งทะเลไปถึงยังนครสวรรค์หรือลึกเข้าไปมากกว่าลพบุรีหรือสระบุรี โดยเฉพาะน่าจะเป็นเกาะ แต่มีพื้นที่ส่วนหนึ่ง ชายฝั่งน่าจะเข้าไปลึกกว่านั้น ช่วงต้นตุลาจะเป็นฤดูน้ำหลาก
น้องนั้นมีวาสนา จึงมีเสน่ห์
ปกติบ้านเรือนที่นี่ ในช่วงสมัยก่อนสักประมาณ 30 ปี
แต่วาสนาของพี่
บ้านที่สร้างก่อนหน้านั้นจะหันหน้าออกแม่น้ำ เพราะยังใช้การสัญจรทางน้ำอยู่แต่ปัจจุบันหน้าบ้านจะหันหน้าออก ไปยังหันหลังให้แม่น้ำ เพราะว่าใช้การเดินทาง ทางบก
เจ็บใจนักนะ นอนยิ้มนอนแห่ เห็นหน้าพี่แล้วเจ้าทำเหมือนดัง เห็นตุ๊กแก เพราะวาสนาของพี่มันแย่เหมือนนางตาแก่ ขอ
วัดนี้น่าจะเกี่ยววัดนี้เป็นวัดที่ ตระกูลเลขยธรรม ร่วมกันสร้างกับประชาชน ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับตระกูลเคารพธรรมด้วย เลขยธรรม ทายาทเลขยธรรมส่วนหนึ่ง ผู้หนึ่งก็คือผู้ตัดสินคดีเกี่ยวกับข้อพิพาท ในการคืนทรัพย์สิน ของพระปกเกล้าหลังการเปลี่ยนแปลง 2475 ศาลาข้างหน้าที่เห็นอยู่ในรูป ในคลิปนี้จะเป็นศาลา หลวงศรีเขตนครปลื้มสวนปรีดี สร้างเมื่อปี 2473 ซึ่งผู้ที่สร้างเพื่ออุทิศให้กับนายรอด สวนปรีดี ซึ่งผู้เป็นบิดา โดยหลวงปลื้มสวรรณปรีดีเป็นผู้แทน รุ่นแรก ในหลังการเปลี่ยนแปลง 2475 ที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมคือเลือกตั้งจากผู้ใหญ่บ้านกำนันขึ้นไป
ต้องไป ต้องหด ถ้าไม่ จะถูกบอกมาก็ไม่มี ตื้อดูสักทีต้องดีแน่
โดยนายรอด
ไม่รู้จะตื้อ
มีความเป็นมาว่าอยู่ฝั่งว่า อาจจะมีภูมิลำเนามาจาก ทุ่งแก้วตา ซึ่งปัจจุบันก็มีวัดแก้วตาตั้งอยู่ซึ่งเดิมชื่อวัดเจ้าตาสร้างสมัยปี 2000 สร้างเมื่อปี 2326 ปีถัดจากการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ในบริเวณใกล้เคียงก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งคือวัดบางเพิง สร้างขึ้นในปี 2300 วัดบางเพิงจะสร้างขึ้นในปี 2310 ปีที่กรุงศรีอยุธยาแตก อีก 16 ปีต่อมาวัดเจ้าตาก็ตั้งขึ้น หลังจากอาณาจักรหลังจาก กรุงธนบุรีล่ม วัดแก้วตาหรือวัดเจ้าตาเดิมกว่าจะได้วิสุงสีมาก็ประมาณ100 กว่าปีหลังจากนั้น100 กว่าปี
ตื้อมันรู้จะตื้อ ท่า จะนั่งคอยเจ้าจะไว้ ก็กลัวเธอละ ภาวะ เดิน เธอเธอ ไม่ดีแน่ อยากจะบอกรักเธอตั้งแต่พอพูดไปแล้วไม่ค่อยจะเป็น จะเอ่ยคำรักเธอทางฉันจะได้ ที่เลยมานั่งอีลูก คิดจนนาลุยแต่เช้าจนเย็น กลุ้มใจจริงๆที่เกิดมาเที่ยวไม่เป็นจะทำอย่างไรให้เธอเห็น ว่าที่เป็นคนซื่อจนเธอ
ในเขตอำเภอบางปะหันหรือบางปะหารเดิม จะมีผู้คนที่อยู่ที่นี่ จะสืบทอดไปได้ว่ามีบรรพบุรุษเป็นเชื้อสายมอญ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นมอญที่เป็นมอญอพยพ มอญเฉลยศึก หรือว่าเป็นมอญที่ตั้งถิ่นฐานเดิมอยู่ในเขตสุวรรณภูมิคือขอมมอญละว้า ว่ามาจากกลุ่มไหนกันแน่
เต้เอ๋ย อาโลเอ๋ อวยทานเต ที่รัก ฉันรักเธอ